ครับผมปลานิลธรรมชาติเอ้ยปลานิลซื้อเข้ามาครับผมโลหะสิบหาเขาแวะให้เรียบร้อยครับผมใส่ผักติ้วเขาครับพี่น้องโอ้โห ครับพี่น้องเก็บผักติ้วครับผม เก็บผักติ้วไปต้มปลานิล ผักติ้วขาวครับผม ประโยชน์หลายอย่างพี่น้องประโยชน์มหาศาลนะครับ อ่า ป้องกันโรคชั่วร้ายโรคร้ายแรงเลยนะครับ อืมยอดเริ่มสิแก่แล้ว โอ้โห ยอดเริ่มสิแก่แล้ว โอ้ยแกงใส่กบบ่นี่ พี่น้องเอ้ย กบห้องข้างครับ กบอยู่ในกบตัวใหญ่แท้ แกงแสบได้พี่น้อง แกงใส่ปลานิลแกงใส่กบต้มยำครับ แก้เบาหวานความดันได้ครับผม ผักติ๋วเฮาสุดยอดเลยครับ ยอดงามนะพี่น้องเดี๋ยวเก็บกันด้วยครับเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งข้าวต้มปลากันครับพี่น้องบ่าวน้องที่ต้มปลาให้เบิ่งกันนะครับเด้อ พี่ กระบาดแล้วครับผม บริษัทบ้านนาชาแนล ข้าก็เก็บของธรรมชาติครับผมนี่ผักติ๋วเฮา ใบกะเพราของเขาเกิดได้ธรรมชาติครับ โคมปลาโคมดงไป เราก็สิต้มยำปลานิลใส่ผักติ้วครับ ใบกะเพรา เขาเห็นให้พร้อมนะครับผมปลาปลานิลเจ้านี่ เขาแวะเขายังครับผมขายกิโลละห้าสิบบาทครับ อยู่บ้านตะเกาครับพี่น้องเนาะ เขาขูดเกล็ดให้อย่างดีเรียบร้อยเจ้านี่มาตรฐานครับผม สากลพ่อซึ้งเขาอยู่ครับ ไปพี่ของไป อืมครับพี่น้อง อากาศยามแลงพี่น้องเก็บใบตะไคร้ครับ เวลาขี่เป็นตุกดินแล้วครับพี่น้องโอ้ยธรรมชาติดีครับ บรรยากาศยามแลงบอกพาวเริ่มปงยอดปงยางงามครับผม เก็บใบตะไคร้กันเด้อพี่น้องเอ้ย อะไรครับผมความสุขที่เราสร้างขึ้นมาเอง ใส่แนวจากนี่ไหนไปปลูกอยู่บ้านครับ ความสุขที่เราสร้างเองได้ หมกม่วงครับ ม่วงก็ออกหน่วย แซวเลยครับผมเก็บไปละลองนึงนะ เฮิมเมื่อไหร่ครับผม เออ ไปพี่น้องไป โอ้ยขีดเป็นตกดินครับพี่น้องงามบ่ ผักติ๋วครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสมัยออกเดี๋ยวก่อนครับพี่น้อง แต่เมื่อตัวไปไปวันนี้
มันแก่
เขายำอะไรอยู่ นี่ครับ อ่าครับพี่น้อง ครับผมแกงปลานิ่นครับผม ธรรมชาติธรรมชาติครับผมใส่ผักติ๋วเฮา ติ๋วเต็มหมอเลยครับพี่น้อง พอสื่อนะครับเนาะพี่น้องปลานิ่นเฮา ไว้ให้มีเก็บเรียบร้อย โตบอกไง ปลานิ่นบ้านไหนไป
จับคนได้ รถมาขาย
โอ้ยครับพี่น้องเลย ผักติ๋วฮะ ใส่เต็มหม้อเลยนะครับผมกินผักติ๋วนี่ เป็นยาแก้โรคไหลอย่างดีครับ ทั้งโรคไหลเบาหวานความดันโลหิตสูงครับ เออ สุดยอดครับ มันจะแซ่บจะนัวอะไรปานนี้ เอาใบใบกระเพรามันด้วยไป สุดยอดครับพี่น้องกินข้าวแรงในกันนะครับเด้อ ไก่สีคำมาได้ครับพี่น้องมันสีเป็นแบบ
เอาใส่เลย
นี่เอาเอามาใส่เลยครับ ปลูกกันไว้ด้วยครับเด้อพี่น้องเบาหวานความดัน อ่ามันเป็นยาต้านอ่าโรคร้ายแรงนะครับผม บ่แม่นว่ากำจัดโรคร้ายแรงนะครับเป็น ไม้ป่าครับผมแต่เฮาหามาปลูกเองในบ้านครับผม ในบ้านใน สวนก็ว่ากันไปครับ นี่ พอแล้วครับ มันจะมั่นเลยครับผมปลานิ่ม ครับผมใส่ลงไปครับผม ใบกะเพราเฮา แกเป็นสีคนละสีนะครับพี่น้องเนาะ โอเคครับทุกเลยแล้วครับผม พร้อมกินครับพี่น้อง อยู่บ้าน พี่น้องเอิ้นหยังครับ อยู่บ้านผมเอิ้นขันโตก แต่ตักน้ำมาได้นะครับผมพี่น้องเป็นผ้าเข่าครับผมขันโตก เอาแกงปลาลงด้วยครับเด้อพี่น้องเอ้ย ตักแกงปลาตัวใหญ่ลงครับผม ปลาที่ครับผม กลับมาก็คิดหาแนวอยากแนวกินนะพี่น้องเนาะจักสิกินอิหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นว่าซั่น มันก็ยากกันเนาะพี่น้องเนาะ น้องโอมครับ
อืม
อาบน้ำยังครับ
เนี่ยเรามาอาบ
อืมรีบอาบเลย วันวันนี่ เกมทั้งวัน
โอ้ ไป โอ้ยมันก่อนนะคือโด อาบโอ่งก็ได้ อาบโอ่ง
หัวปลาดุกโอ้หัวปลา
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
หัวไม่ไงพี่น้อง
เอาแป้งสีฟันยาสีฟันให้องค์กร เยี่ยม เอาแป้งฟันยาสีฟันให้องค์กร สี สีน้ำเงิน สี เงินยาสีฟันนำ ยาสีฟันด้วย ยาสีฟัน บีบบีบใส่ก่อน
ผมเน้นแต่ผักติ้วแหล้วครับผมของมักผม งุน เด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บๆมากันครับ ข้าวหอมมะลิเฮาครับพี่น้อง ยามแลงครับผม กับข้าวกับน้ำเลยหาซื้อหาหยังยากเด้อครับพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้ มีแนวเสริมแนวช่วยนี่ก็นึกหมดหนักเติบอยู่ครับ แต่ละมื้อนี่ก็สามสี่ร้อยครับ เปลืองในกับข้าวกับน้ำเด้อครับหลาย ของใช้ของสอยพวกแฟบพวกหยังก็ซื้อ เทื่อหนึ่งเทื่อเดียวอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์จั่งได้ใช้เทื่อหนึ่งครับ
หอนแท้
เด้อครับพี่น้องมาเด้อ หนึ่งสองสามสี่สี่ถ้วย ชิมก่อนครับ ผักติ๋วผักติ๋วครับผมกินข้าวกับบ่าวน้องเด้อครับเด้อ อยู่บ้านครับผม กับข้าวกับน้ำกับปลาครับ แซ่บๆนะกันครับพี่น้อง ครับผมเอาครับพี่น้องเอาก่อนครับ พอกันคลิปต่อไปครับผมฝากกดติดตามผลงาน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม ต้มปลานิ่นครับผม โอ้มากินข้าวครับ
โอเค
นั่งลง
บ่หิว กินแล้วเนาะ
คำแล้วกินเลย เดี๋ยวว่าบ่หิว อาหารมันต้องกินยังไง เป็นยังไงไหมครับ แล้วก็มานั่งกินเลย มาเป็นออกมา ไม่ต้องบังคับเราเป็นหรอกเนาะ ไม่หน่อย